ครับการเลือกสวระดับจังหวัดในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะครับขณะที่ด้านปลัดกรุงเทพมหานครนั้นระบุว่ามี17คนที่ถูกคัดออกเนื่องจากมาไม่ทันตามเวลาที่กำหนดครับ การเลือกสวระดับจังหวัดที่โรงแรมเซ็นทาราศูนย์ราชการในส่วนของกรุงเทพมหานครเป็นไปอย่างคึกคักซึ่งทั้งหมดนั้นมีผู้สมัครจาก20 กลุ่มอาชีพที่ได้รับการเลือกเป็นสวระดับอำเภอผ่านเข้าสู่ระดับจังหวัดทั่วประเทศในวันนี้มีจำนวนทั้งหมด 23,645 คนโดยแต่ละจังหวัดนั้นจะต้องดำเนินการคัดเลือกให้ได้ผู้รับการเลือกเป็นสวระดับจังหวัดกลุ่มอาชีพละ2คนจาก20กลุ่มรวม40คนและเมื่อรวมทั้ง77จังหวัดแล้วจะมีผู้ผ่านการคัดเลือกเป็นสวระดับจังหวัดที่จะเข้าสู่การคัดเลือกในระดับประเทศในวันที่26มิถุนายนรวม 3,080 คน ทั้งนี้ในช่วงเช้าระหว่างกระบวนการเลือกสวระดับจังหวัดนางวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ผ่านการคัดเลือกสวระดับอำเภอมายังการคัดเลือกระดับจังหวัดนั้นในส่วนของกรุงเทพซึ่งมารายงานตัวตามเวลาที่กำหนดโดยมีผู้มารายงานตัวทั้งสิ้น 1,617 คนจากจำนวน 1,634 คนโดยเมื่อเริ่มกระบวนการเลือกสวผู้สมัครทุกคนก็ได้รับฟังการชี้แจงขั้นตอนกระบวนการจากส่วนกลางก่อนดำเนินการคัดเลือกในรอบแรกผู้สมัครแต่ละคนจะสามารถเลือกได้ไม่เกิน2คนเพื่อที่จะได้ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่มไม่เกิน5คนจากนั้น5คนก็จะให้5คนที่ผ่านการคัดเลือกมาเลือกกันเองโดยจะเป็นผู้แทนของแต่ละกลุ่มที่จะจับสลากเพื่อที่จะเลือกแต่ละสายต่อไปครับสำหรับการดำเนินการตั้งแต่ช่วงเช้ามีปัญหาเพียงเล็กน้อยเนื่องจากผู้สมัครมารอเป็นจำนวนมากหลายคนมารอกันตั้งแต่ก่อนเวลา 8 นาฬิกาส่วนปัญหาอีกประเด็นก็คือผู้ที่มาสังเกตการหลายคนไม่ได้มีการแจ้งขออนุญาตมาสังเกตการทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการชี้แจงเพื่อให้ดำเนินการให้ถูกต้องแต่ยืนยันว่าทุกขั้นตอนได้มีการชี้แจงตามที่ประกาศไว้อย่างไรก็ตามครับผู้ที่มาเลือกสวระดับจังหวัดพบว่ามี17คนที่มาไม่ทันแต่ก็ให้โอกาสในการร้องเรียนได้แต่ทั้งหมดก็ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงซึ่งกระบวนการทุกอย่างมีกรอบกฎหมายที่กำหนดไว้อยู่แล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นในช่วงครึ่งวันแรกครับได้มีการผ่านในเรื่องของกระบวนการเลือกรอบแรกไปแล้วและในช่วงบ่ายก็จะเข้าสู่กระบวนการเลือกรอบ2ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ